มันขึ้นอยู่กับเราค่ะ ถ้าเราทุกคนช่วยกันคิดว่าจะผ่าวิกฤตนี้ไปได้ แล้วยอดจะไม่ถึงแสน แต่ถามว่าเยอะกว่าในอดีตไหมใช่ มันเยอะขึ้น
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Poll Talk by สวนดุสิตโพลนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ 189 คาเฟ่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่กันกับดร.กวิตาปานล้ำเลิศค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตสุพรรณบุรีสวัสดีค่ะอาจารย์ สัปดาห์นี้นะคะสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องของคนไทยในยุควิกฤตโควิด -19 ค่ะกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น 1,702 คนสำรวจเมื่อวันที่ 5-15 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาค่ะผลโพลนะคะข้อแรกนะคะประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะณตอนนี้แต่ยังมีกลุ่มคนที่ฉีดแล้วกลุ่มคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาค่ะก็บอกว่าเข็มที่ 2 กับเข็มที่3เนี่ยอยากจะฉีดแอสตราเซเนกาต่อแล้วก็อยากฉีดไฟเซอร์ส่วนกลุ่มคนที่ฉีดชิโนแวคค่ะเข็มที่ 2 เข็มที่ 3 เขาก็อยากจะฉีดไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นาอาจารย์คิดว่าวัคซีนที่เขาอยากจะฉีดเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะได้ฉีดสมดังตั้งใจไหมคะ
อาจารย์ขอแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยกลุ่มที่รับแอสตราเซเนกาเป็นเข็มแรก ถ้าฉีดแอสตราเซเนกาเข็มแรกก็จะได้เข็มที่2เป็นแอสตราเซเนกาเช่นกัน ในกลุ่มที่2นะคะ กรณีที่ฉีดเข็มแรกเป็นซีโนแวคแล้วประสงค์จะฉีดเข็มที่2เป็น ไฟเซอร์และโมเดอร์นาอันนี้ก็ต้องดูระยะเวลาด้วยนะคะ ซึ่งกว่าวัคซีนจะมาก็ใช้ระยะเวลาอยู่นะคะ อันนี้ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะมีเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ผลโพลข้อถัดไปนะคะก็ถามเขาว่าประชาชนนะคะมองว่าสถานการณ์ณวันนี้วิกฤตแล้วหรือยังนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ณวันนี้วิกฤตมากนะคะโดยสาเหตุที่มองว่าสถานการณ์วิกฤตในอันดับหนึ่งเลยค่ะก็เพราะว่ามียอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยมากขึ้นแล้วก็มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็จำนวนเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานเนี่ยไม่เพียงพอด้วยอาจารย์คิดว่าอะไรที่บ่งบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 ของเราณวันนี้วิกฤตแล้วบ้างคะ
ถ้าดูยอดส่วนใหญ่จะเป็นของจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มนะคะ ซึ่งมันเป็นเขตจังหวัดที่ติดต่อกัน แต่ถามว่าเยอะกว่าในอดีตไหมใช่มันเยอะขึ้น แต่ถามว่าส่วนหนึ่งวัคซีนมันมาไม่ทัน ส่วนหนึ่งการบริหารงาน แล้วก็ความต้องการของประชาชนด้วย เช่นอยากฉีดวัคซีนตัวนี้ แต่มันยังไม่มาจะทำยังไงดี เราอาจจะต้องช่วยกันค่ะ
อย่างนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เราเห็นว่าพุ่งสูงขึ้นทุกวันทุกวันยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่ถึงแสนนี่มีโอกาสเห็นไหมคะ
มันมีความเป็นไปได้ แต่เราไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้น มันขึ้นอยู่กับเราค่ะ ถ้าเราทุกคนช่วยกันคิดว่าจะผ่าวิกฤตนี้ไปได้ แล้วยอดจะไม่ถึงแสน
ผลโพลข้อถัดไปนะคะก็ถามค่ะว่าสิ่งที่ควรดำเนินการนะคะเพื่อให้ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะคะอันดับหนึ่งค่ะประชาชนก็มองว่ารัฐบาลนะคะจะต้องมีความจริงใจไม่แสวงหากำไรจากประชาชนนะคะรองลงมาก็คือจะต้องฉีดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยอาจารย์คิดว่าอย่างในประเทศอื่นๆเนี่ยค่ะที่เขาพบกับภาวะวิกฤตเหมือนกันเนี่ยเขาฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ยังไงคะ
ประเทศจีน ซึ่งเขาเจอวิกฤตโควิด -19 เนี่ยประเทศแรกเลย เขาสามารถผลิตวัคซีนเองได้ ตัวแรกคือซีโนแวค ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นซีโนฟาร์ม นอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีการทยอยฉีดวันละ 1.3 ล้านคนทุกวัน ถ้าโดยส่วนใหญ่มีภูมิ ถามว่าถ้าติดเชื้อเพิ่มหรือเชื้อที่รุนแรงนะคะ ก็สามารถจะจัดการได้ โดยไม่กระจายไปมากนัก
โผข้อถัดไปนะคะประชาชนนะคะก็มองว่ารัฐบาลนะคะต้องใช้เวลามากกว่า 2 ปีเลยค่ะถึงจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้โดยที่ประชาชนทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือช่วยกันรองลงมาคือจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเข้ามาเป็นผู้นำในการฝ่าวิกฤตครั้งนี้อาจารย์คะคิดว่าระบบสาธารณสุขไทยในวันนี้ยังไหวไหมคะยังรับมือได้ไหมคะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยน่าเป็นห่วงมาก เพราะฉะนั้นอยากให้คนที่กลับบ้านไปนะคะ 1 เข้าไปปุ๊บในพื้นที่นะคะ ถ้าไม่ได้ป่วยนะคะ กักตัว 14 วัน แจ้งกำนัน เพื่อกำนันเนี่ยเขาจะได้ประสานงานไปยังสาธารณสุขให้มาออกใบกักตัวที่บ้าน คือเขาจะดูตามความเสี่ยงว่ากักกี่วัน แล้วหลังจากนั้นนะคุณปลอดภัยคุณก็จะอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่เสี่ยงด้วย
อาจารย์คิดว่าวิกฤตครั้งนี้ยังมีทางรอดไหมคะ
มันขึ้นอยู่กับเราทุกคน ร่วมแรงร่วมใจ ใส่หน้ากาก ล้างมือ ลดการพบปะผู้คนเยอะๆ เท่าที่จำเป็น ถ้าเราทุกคนเนี่ยปฏิบัติตัวได้อย่างนี้ คิดว่าช่วยได้ค่ะ
อย่างคนที่เขาต้องออกจากบ้านไปทำงานจริงๆเขาควรจะป้องกันตัวเองยังไงคะถ้าอย่างนี้
คือตอนนี้มันจะมีหลายๆจังหวัดนะคะ สั่งให้ work from home แต่บางครั้งเนี่ยบางงานนะไม่สามารถ work from home ได้จริงๆ เราก็ต้องรักษาระยะห่างจากเพื่อนร่วมงานให้ได้นะคะ ใส่หน้ากากตลอดเวลา เราอาจจะต้องเตรียมของไปรับประทาน แล้วก็รับประทานเสร็จทำงาน ทำงานเสร็จกลับบ้าน เราก็ป้องกันตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะสามารถรับชมรายการโพลทอล์กได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ